Here's a hard fact of life, kid.
ความจริงของชีวิตอย่างหนึ่งนะไอ้หนู
Win 'em all.
แกเอาชนะทุกอย่างไม่ได้หรอกนะ
At the end of the day,
สุดท้ายแล้วมันคือการเอาชีวิตรอดต่างหาก
about survival. Now you take a guy. He's caught up in a system, but he thinks he can break that system. Systems gonna break him.
อ่ะ ส่วนเขานี่ก็ได้ไอ้ซื่อบื้อมาคนหนึ่ง
Here we got such a schmuck.
ไอ้ซื่อบื้อที่คิดว่าตัวเองฉลาดกว่าระบบ ซึ่งก็คือระบบที่มันเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในนั้น ดูให้ดีเจสัน ฉันอยากให้แกดูมันไว้
You to look at him.
สิ่งที่ไอ้หมอนี่มันลืมไป ก็คือฉันครองเมืองนี้ และฉันเองก็คือระบบ
So you know what happens?
และแกรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นเจสัน
What happens?
แกรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น
Those who work with me, those who understand the system,
คนที่ทำงานให้ฉันน่ะ ไอ้พวกที่เข้าใจระบบ
care of.
มันก็มีการการดูแล การดูแลไงล่ะ แกอยู่กับฉันแล้วแกเป็นผู้ชนะ
Do you understand what I'm
เข้าใจที่ฉันพูดไหม
You.
แกร่วงตอนยกที่สี่นะ ไม่เอาน่า ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Gangstar Vegas นะ โอเค เรามาต่อกันเลย เร็วสิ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  สเต็ก ลูกวัวฉันอยู่ไหนนะ คุณมอนเทโร นี่มันใครคะเนี่ย ผมรู้จักผมหรอครับ ผมคือเจสันมอนโร พอลลี่ พอลลี่น้อย เป็นยังไงบ้าง เขาสบายดีครับ เขา เขายังอยู่กับแม่ผู้หญิงปากเจือนนั่นเหรอ ไม่สิ เขาไปแก้ปากมาแล้วเนี่ย พอลลี่บอกผมว่าถ้าติดต่อได้ ถ้าผมมีปัญหา เล่าให้ฉันฟังหน่อยสิยาหยี แม่งเอ้ย แฟรงค์ เธอพูดถึงแฟรงค์ วาลิอาโน่งั้นเหรอ มันตามผมมาบนฟรีดมอง แม่งต้องฆ่าผมแน่ ชิบหายแล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจน็อกมันจนสลบนะ ช่างมันเถอะไอ้หนู ฉันสาบานได้เลย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะ ฉันเดาว่านายเป็นคนที่โทรมาใช่ไหม ใช่ครับ มาเถอะ ไปกันได้แล้ว ผมเดาว่านี่เป็นเวลาที่ผมต้องขอบคุณคุณ แล้วก็ถามชื่อคุณอะไรแบบนั้นนะ ไม่ใช่อย่างนี้เป็นเวลาที่คนนายควรเอาปืนยิงพวกเวรที่อยู่ข้างหลังระหว่างที่ฉันขับรถต่างหาก เยี่ยม ไม่ใช่ครั้งแรกสินะ เออ ผมกับพี่น้องเคยไล่ยิงหนูที่ท่าเรือตอนอยู่ทางใต้น่ะ อย่างนั้นเอง ดูเหมือนเราจะมีหนูไล่ตามติดอยู่อีกนะ อ้อ แล้วฉันคาเรนนะ ฮะ ชื่อของฉันไง คาเรน อ่า แล้วคุณก็ทำงานให้คุณมันมันเทโรใช่ไหม ฉันดูแลบัญชีที่เธอน่ะ ดูแลอย่างอื่นด้วย นี่นาย พวกเวรตามนายแบบนี้ทำอะไรวะล่ะเนี่ย ผมดันชนะการต่อสู้ที่ไม่ควรชนะน่ะ นั่นฝีมือของนายเองหรอกเหรอ ผมไม่ตั้งใจน็อกไอ้บ้านั่นมันแค่ล้มลงไปเฉยๆ มีที่กั้นอยู่ข้างหน้า ยิงมันเลย เอ้ หนุ่มทางใต้ว่ายน้ำเป็นไหม ว่ายน้ำเป็นไหม เป็นทำไมเหรอ แค่ถามให้แน่ใจน่ะ จะทำอะไรน่ะ จะสลัดให้พวกนี้หลุดยังไงล่ะ โอ้ยเชี่ย โอเคครับ ก็ ขอจบ part นี้ไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ